ซะหน่อยครับ
กัมพูชาเขาก็บอกว่าสนามแข่งเนี่ยก็คงไม่หนีจากนี้ใช้ที่นี่แหละ แต่อาจจะมีปรับรูปแบบใหม่ก็คือในเรื่องของ ความกว้างความยาวที่อาจจะเพิ่มขนาดให้มันได้มาตรฐานหน่อย ก็คิดว่าได้ประโยชน์แล้วก็ได้ ประสบการณ์จากนักกีฬาที่ไปกัมพูชาเนี่ยนะครับ เขา มักจะสอนนักกีฬาในเรื่องของเทคนิค มากกว่าในเรื่องของการใช้กำลัง งั้นความพริ้วในเรื่องของสภาพสนามต่างๆเนี่ยเขามีดีเขาจึงสร้างสนามให้รองรับกับความสามารถของนักกีฬาเขา เราก็คงจะต้องดูว่า ความสามารถของนักกีฬาเราเนี่ยของเรามีทั้งเทคนิคมีทั้งกำลัง เราก็อาจจะได้เปรียบแต่ถึงไรก็ตามเนี่ย กีฬาเสือภูเขาเนี่ยผู้ที่จะได้เปรียบที่สุดก็คือเจ้าของสนาม
ก็นอกจากนี้นะครับนายกสมาคมกีฬาจักรยานก็เลยเชิญชวนแฟนกีฬาชาวไทยครับช่วยเป็นแรงเชียร์ทีมเสือภูเขาชุดใหญ่ ที่จะไปแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 27 ในวันที่ 19 ถึง 23 ตุลาคมนี้นะครับที่เมืองชุนชอนเกาหลีใต้ ก็นอกจากจะอยู่บนภูเขาไม่พอแล้วเกาหลีใต้ช่วงนี้หนาวบรือเลยนะฮะ
ครับ
ก็นี่เป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์เก็บคะแนนคัดเลือกโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสด้วยครับ
ส่วนประเทศไทยของเรานะครับ